ที่พักสไตล์ไทยโมเดิร์นติดชายหาดแหลมแม่พิมพ์ Aksorn Rayong The Vitality Collection เป็นที่พักเหมาะสำหรับครอบครัวคู่รักและกลุ่มเพื่อนที่อยากจะมาพักผ่อนชิลๆริมทะเลระยองค่ะ ห้องพักของที่นี่จะมีทั้งหมด 123 ห้อง 6 room type อย่างห้องพักที่เราจะพาทุกคนไปดูเลยก็คือห้อง Deluxe Pool Access ที่มาในขนาดห้อง 30 ตารางเมตร ซึ่งภายในห้องพักก็จะมีการแบ่งสัดส่วนชัดเจน พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องพักก็มีให้อย่างครบครันค่ะ และห้องนี้ยังมีระเบียงที่สามารถเดินออกมาจากห้องนอน ก็ลงเล่นน้ำได้เลยอย่างชิลๆ นอกจากนี้ทางที่พักก็ยังมีในส่วนของห้องอาหารกวี ที่จะเสิร์ฟอาหารแบบ fine dining สามารถนั่งทานได้ทั้งมื้อกลางวันและดินเนอร์เลยค่ะ หลังจากเราทานอิ่มเรียบร้อยแล้วก็มาเดินเล่นถ่ายรูปภายในที่พักกันค่ะ บอกเลยว่าทางที่พักมีการตกแต่งมุมทางเดินต่างๆ ไว้อย่างสวยงาม เหมาะมากสำหรับใครที่กำลังมองหาที่พักสวยๆ ติดริมทะเลระยองอย่างหาดแหลมแม่พิมพ์ต้องได้มาลองสัมผัสดูค่ะ